สวัสดีพี่น้องช่องอาแมะ ซาเราะกราวทุกท่านนะคะ มาดูการดำเนินการในการสร้างบ้านโมเดิร์นนะคะ ทรงโมเดิร์นนะคะ วันนี้ก็คือขุดหลุม ทำขุดหลุมตอม่อนะ พอดี เตรียมงานละ เตรียมละ วันอาทิตย์ 25 นี้นะคะ ก็คือวันคริสต์มาส ฤกษ์ลงเสาเอกนะคะ <coughs> ได้น้องนัดมาขับแมคโครขุดหลุมตอม่อให้ ประหยัดเวลา ประหยัด ก็จะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นเสา 24 ต้นนะคะ เนื้อที่พื้นสอยใช้งาน 180 ตารางเมตรนะคะ ที่อาแมะเป็นคนออกให้ หลานออกแบบให้ มันคงจะใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ย พี่น้อง ไล่ทำเผื่อใหญ่ๆ ไป ลูกหลานเยอะ ลูกหลานเยอะ ตอนแรกเราทำเป็นสี่ห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัวฝรั่งนะคะ ทีนี้ไม่ได้แก้แบบค่ะ แบบเป็นสองห้องนอนใหญ่ก็จะทำเป็นหนึ่งห้องนอนใหญ่ แล้วก็แยกเป็นห้องน้ำรวมห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องน้ำในห้องนอนใหญ่เบดไปเลยนะคะ พื้นที่ยังเท่าเดิม แค่เหลือให้ไว้เป็นแค่สามห้องนอน หนึ่งห้องนอนใหญ่กับสองห้องนอนเล็ก ประจวบเหมาะ พี่ชายซื้อแบ็คโฮเล็กมาพอดี มือสอง รอบนี้ก็ประหยัด ไม่ต้องไปจ้างแบ็คโฮเขามานะคะ ขุดเองเลยนะคะ ลูกนี่ก็ไม่รู้เขาไปเรียนหัดขับกันตอนไหนเนาะ เห็นอีกทีก็ขับเป็นกันหมดละ ใช้ได้เลยทีเดียว ก็ให้ดูความคืบหน้านะคะ เมื่อวานยังมัดเหล็กมัดเชื่อมเหล็กอะไรกันอยู่เลย วันนี้ก็ขุดหลุมแล้ว ขุดหลุมแล้ว ขุดหลุมเสาแล้วนะจ๊ะพี่น้อง รออัปเดตไปเรื่อยๆ นะคะ <coughs> เราจะอัปเดตการสร้างบ้านในครั้งนี้เป็นทางการเรื่อยๆ ให้ได้รับชมในช่องของแม่ดูว่า ตอนนี้จะยังไม่บอกว่างบที่คุณตาให้มาเท่าไหร่นะคะ งบไม่เยอะหรอก แต่บ้านน่ะหลังใหญ่ ด้วยความที่แม่ไปบอกหลานว่าต้องการให้ห้องใหญ่ๆ เขาตีมาไปซะ โอ้โห เป็น 180 ตารางเมตร ก็ไม่ได้แก้เลย เบ้อเร่อเลย เสา 24 ต้น ก็งานเข้าดิพี่น้อง ข้าวของก็แพงด้วยนะคะ แต่ว่าก็จะได้ตรงพี่สาวกับพี่เขยแล้วก็พี่ชายเนาะ มาช่วยในเรื่องไฟ การเดินไฟ ก่อฉาบปูกระเบื้อง แล้วก็ปูฝ้านะคะ อาจจะประหยัดค่าแรงตรงนี้ไปอีกหน่อย อีกเยอะอยู่นะคะ ไงฟงชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ อยากรู้เรื่องการอัปเดตบ้านของแม่ในครั้งนี้ก็ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ <laughs> ช่างใหญ่ ช่างใหญ่ สวัสดีค่ะ ถามช่างถ้าเป็นแรงงานคนน่ะ วันหนึ่งขุดได้ประมาณกี่หลุม ช่างบอกว่าสองหลุมก็เก่งแล้ววันหนึ่ง แรงงานจักรกลก็มีดีตรงนี้นะคะ ทุ่นเวลาไปเยอะเลยนะคะ แป๊บเดียวก็ได้หลายหลุมแล้ววันนี้นะคะ